สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อยวีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปจะเป็นลิงก์สมัครกันนี้นะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 29 นะกับพอร์ต OKX นะ 324 US ก็มูลค่าพอร์ต 10 วันย้อนหลังเนี่ยค่อนข้างกุมขมับปวดหัวอะไรนะ มาดูกันนะ ก็เซ็งเนี่ยวันนี้ก็บอกตรงก็แตกอีก วันนี้เนี่ยก็แตกอีก 4 ตัวนะมาดูมูลค่าพอร์ต 10 วันย้อนหลังนะ 9 วันที่แล้วนะ อันนี้ทำคลิปไว้นะ 9 วันที่แล้วนะ อันนี้วันที่ 10 ธันวานะ มูลค่าพอร์ตก็แตก380 US นะ แล้วก็ร่วงโป้งลงมาเหลือ 180 US อันนี้คือ 9 วันนะวันนี้นะพอร์ตก็แตกไป 5 ตัวนะ วันที่ 10 นี้นะ แล้วก็ 4 วันย้อนหลังนะ วันนี้วันที่ 9 วันที่ 4 วันที่ 4 เนี่ยก็คือ จะเป็นตัวนี้นะ จะเป็นตัวนี้ <laughs> ต่อจากตรงนี้หลังจากที่ขึ้นมากระดึบกระดึบแล้วนะ วันนี้พอร์ตก็ร่วงลงอีกนะ พอร์ตร่วงเหลือ 24 242 US นะ นี่อันนี้ดิ อันนี้นี่4วันที่แล้ว4วันที่แล้วเนี่ย นี่ก็บอกโอ้โห นี่ซื้อโซโลเนียม 38 US แต่4วันที่แล้วนะ โอ้โห ซื้อโซโลเนียม 4 วันที่แล้วมา มูลค่าพอร์ตก็ 284 กำลังขึ้นเลยจาก 380 กลับ คิดว่ากำลังจะไปที่จุดเดิมโป๊ะเล็กร่วงนะมาจนถึง 1 วันที่แล้วนะ ไอ โซโลเนียมเนี่ยซื้อ 38 US เนี่ย ตอนนี้มันเพิ่มเป็น 44 US ก็มีค่ากลายเป็นศูนย์เพราะว่ามันก็ล้างพอร์ตนะวันนี้นะ พอร์ต 1 วันเนี่ยก็จาก 240 ก็ร่วงเหลือ 118 ต่ำมากก็คือพูดง่ายว่ามูลค่าพอร์ตหายไปมหาศาลนะ ตอนนี้พอร์ตผมก็เหลือแค่ 3 ตัวนะ เหลือ 3 ตัวนะจาก 9 วันที่แล้วนี่พอร์ตมี 19 ตัว ตอนนี้มี 3 ตัวไปดูพอร์ตกันนะ มูลค่าพอร์ตแต่ว่านี่ก็เด้งขึ้นมาจาก 118 เหมือนกันนะ เพราะว่ามันดีดก็มันเหลือ 4 ตัวนะ 4 ตัว ก็มันเหลือนะนี่ดังเดิม แล้วก็โซโลเนียมก็เพิ่งซื้อใหม่นะ <laughs> ซื้อไป 2 วันจาก 38 US เนี่ย มูลค่าสูงไปแล้ว เพิ่งมาซื้อใหม่ตอนหัวค่ำนะ ก็ทุน 18 US นะ ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาแล้วนะ ก็กาล่าก็เลี้ยงไว้อยู่นะ แล้วก็เหลือชิบะอินุนะ ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ก็เหลือ 4 ตัวนี้นะ เหลือ US นิดหน่อยนะ โอ้ ก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองและทุกๆคนด้วยนะ แต่ว่าเราก็เล่น margin มันก็สายเสี่ยงนะ ก็เป็นปกตินะ เราเข้าใจอยู่นะเพราะความเสี่ยงมันก็สูง ถ้าเป็น spot ธรรมดาความเสี่ยงก็ต่ำ แต่ผมตอบแทนก็ต่ำไปด้วย แต่ว่าความเสี่ยงมันต่ำไปด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะ โอ้โห ยับ ยุยี่เลยนะ ตัวหนึ่งเนี่ย 9วันที่แล้วร่วงตืดนะ แล้วก็4วันที่แล้วนะโอ้โหขึ้นจากนี่นะกำลังเงยหัวขึ้นเลยนะโอ้โห200จะแตะ300แล้วก็ร่วงแป๊กนะวันนี้นะ1วันนะ โอ้เหลือ118นะ โอเคเราเข้ามาดูกันต่อ EP หน้า EP นี้ก็เศร้าใจเลยนะก็ว้าวุ่นเลยโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปก็จะมีลิงก์สมัครนะกระทู้จากโพสจังนะกดคนละหนึ่งคลิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance เปิดมา5ปีถึง6ปีใครยังไม่สมัครสมัครได้ Binance มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม OKX ไว้เทรดคริปโตอันดับ2โลกเปิดมา8ปีกับ9ปี OKX มีระบบเทรด margin ที่ดีสุดในโลก KuCoin นะเปิดมา4ปีก็มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม Gate.io LBank สายเจโมบ็อกโรลคอยบิตคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้วิสักชวนเรื่องการลงทุนอย่างไรการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย